ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่อารีแล้วนะคะ แล้วก็คาเฟ่แรกที่เราจะพามาก็คือนี่เลย สติแฮนด์คราฟที่เลือกที่นี่เพราะว่าแบบข้างหน้าสวยมากเหมือนอยู่เกาหลีไม่รู้เกาหลีหรืออารีนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคือตอนตรงนี้ค่ะเขาจะทำเป็นแบบขาวๆก็คือถ่ายรูปขึ้นมากเลยนะแล้วก็ในช่วงนี้ช่วง เทศกาลปีใหม่ใช่ไหมคะเขาก็จะมีแบบประดับตกแต่งไฟตั้งแต่ทางเข้ายันข้างในเลยนี่ นี่เป็นมุมมหาชนยอดฮิตเลยนะคะก็คือการถ่ายรูปกับกระจก แล้วก็นี่เขาก็จะอบขนมกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปชิมกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก่อนจะเข้าไปขอให้ดูตรงนี้สักนิดนึง ธีมปีใหม่แบบสวยๆไม่ต้องไปไกลเลยนะคะแล้วก็คนไม่เยอะด้วยก็คือตรงนี้ถ่ายมุมไหนก็สวยแสงก็สวย เดี๋ยวต้องสแกนตรงไหน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนขนม หรือว่าจะมีข้างหลัง อย่างโซนด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็น glass house ลมธรรมชาติเย็นๆก็คือใครไม่อยากนั่งห้องแอร์ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนาะก็ออกมานั่งข้างหลังได้ และตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันแต่ว่ามันจะดูคนละ feel เลยใช่ไหมเพราะตรงนี้จะแบบเขียวๆ สว่างสว่างหน่อยแต่ด้านหน้าจะเป็นแบบขาวๆไปเลย นี่ได้ขนมมาแล้วนะคะเราสั่งไปทั้งหมด3อย่างด้วยกันนี่อันนี้เป็นครีม ชีสทรัฟเฟิลครัวซองจำชื่อไม่ค่อยได้นะแต่ว่าน่าอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นนี่เขากำลังฮิตกันใช่ไหมเนี้ย เป็นชีสบันเบคอนค่ะเดี๋ยวมาลองชิมว่าเป็นยังไงนะแล้วก็อันนี้ทางร้านเขาแนะนำมาค่ะเป็น coconut macaroon เดี๋ยวมาชิมว่าเป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยชิมทั้ง3อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ของเราจะเป็น ชาผลไม้สกัดเย็นนะคะ สั่งมาเยอะเลยค่ะแล้วก็อันนี้เห็นเขาบอกว่าอร่อย อันนี้จะเป็น Dirty Coffee นะ แล้วก็นี่ ยูสุโซดาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรนะซอสโยเกิร์ต อะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าเป็นยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน สติแฮนด์คราฟคอฟฟี่นะคะมันอยู่ตรงอารีซอย4ตรงข้ามกับ ทำไม อะไรมันคืออะไรที่สติแฮนด์คราฟคอฟฟี่นะคะมันจะอยู่กันตรงที่อารีซอย4นะตรงข้ามกับกรมประชาสัมพันธ์เลยค่ะ โอ้ยแต่ว่าร้านเขามีที่จอดรถนะคะอยู่ตรงซอย2ก็เดินมานิดเดียวเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ซอยอารี4นะคะ เป็นฝั่งเหนือนะคะ ถามว่าเรามาทำไม เราจะพามาคาเฟ่ที่ไม่ลับแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ นั่นก็คือ จอร์จคาเฟ่นะคะ ที่อยู่ในจอร์จโฮเทลนั่นเองค่ะ อันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรนะคะ
ชื่อมิสเตอร์จอร์จพาซ่าชื่อแบบ
อ๋อเดี๋ยวเรามาชิมเมนูที่ทางร้านเขาแนะนำมานะคะ จะเป็นเมนูบรันช์ของที่นี่ เดี๋ยวเรา กินกุ้งกับอะโวคาโด เฮ้ยอร่อยเลยแหละ อันนี้ดีดีจริง ใครมาที่นี่ก็แนะนำเลยนะคะ นี่ก็คือมานั่งชิลๆริมน้ำ ใครจะรู้คะว่าตรงนี้เป็นกลางอารี ก็คือพีเดินทางวันนี้นะคะ ด้วยรถเช่าของ PL Car Rental ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเช่าง่ายสะดวกแล้วก็จุดรับรถใกล้บ้านค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพง แล้วก็ราคาเนี้ยคือราคาที่เน็ตแล้วนะ ไม่มีบวกอะไรเพิ่ม ไม่บวกแบตเพิ่มก็คือชอบมาก มาดูความน่ารักของน้อง <laughs> สนใจเลยใช่ไหม นอนอย่างเดียวเลยใช่ไหม แต่นี้ชื่อบางซื่อนะคะ ฮัลโหล จริงแล้วก็จบไปแล้วนะคะวันนี้เที่ยวง่ายๆสนุกมากและที่สำคัญนะเช่ารถอะสะดวกมากเพราะว่าใช้ของ PL Car Rental ก็คือราคาดีไม่มีบวกแวตเพิ่ม ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ใน description ให้ข้างล่างนะคะ และถ้าใครถูกใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย